นะทุกคน เดี๋ยวเราไปแชทหาแบมก่อน เด้อ ฉันหาแบมก่อนนะทุกคนโอ้ย นี่คือสมาชิกทั้งหมดที่อยู่ใน แก๊งตัวแก๊งตัวตึงฟรีไฟนะคะ แต่มันไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่อ่ะตัวตึงตรงไหน ตั้งชื่อเป็นอย่างนั้นแหละนี่นะคะนี่คือเราเองนะคะ นี่ ชื่อฝน เดี๋ยวชื่อฉันทุกคน เดี๋ยวจะไปโทรหาเพื่อนก่อนนะทุกคน สเตฟาน เอ้า ทำไมไม่พูดอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่พูดแล้วก็ได้ พิมพ์แชทเอาเองแล้ว ให้ฉันไปพิมพ์แชทจริงๆเขาชื่อ ทิฟฟานี่ค่ะ แต่ว่าเขาได้เขียนชื่อว่าสเตฟานเฉยเลย นี่เดี๋ยวขอพิมพ์ไปก่อนนะส เต ฟาน ตอบค่ะทุกคนสเตฟานบอกว่าว่าไงเมื่อว่าไงหรอเมื่อกี้ ใครโทรมาไม่รู้เราเลย รักแล้ว ตัดสายจริง อะไรรักอะไร รับสายแล้วก็ตัดสายทิ้งอ๋อ นึกว่ารักเธอ อ๋อ เราเป็น คน โทร เอง ทักมาอีกว่าเอ๊ะเราเป็นคนบอกเราเป็นคนโทรเองนางก็บอกอ๋อโทษเราไม่ได้ดูโปรไฟล์เลยนึกว่าคอลเซ็นเตอร์เป็นคอลเซ็นเตอร์ sorry อืม แล้ว มันไม่ใช่สิ เดี๋ยวส่งรูปไปดีกว่า ใคร นะ แล้วเราก็ส่งรูปไป นี่คือรูปของ ทิฟฟานี่นะคะเดี๋ยวเราก็บอกใครนะ แล้วทิฟฟานี่ก็บอกเราเองแล้วเราก็บอกแล้วเราก็พิมพ์หัวใจแล้วก็บอกเธอสนใจจะเข้าแก๊งไหมเราบอกแล้วทีเนี้ย ทิฟฟานี่บอกได้ แล้วก็ส่งหัวใจมาแล้วก็บอกว่าแก๊งเธอชื่ออะไรหรอแล้วเราก็บอกชื่อตัวตึงฟรีไฟนะเมื่อกี้เราทำผิดอ่ะ นี่ อ่ะทุกคนเฉลยนะคะ อันนี้คือแชทปลอม อันนี้คือแชทจริงนะ คือแชทจริง นี่ค่ะทุกคน นี่คือหน้าตาของแชทปลอมนะ ส่วนนี้คือหน้าตาของแชทจริงนี่ มีสองอันนะของเรา นี่ อันนี้กับอันนี้ แล้วก็ต้องมีลายอยู่แน่นอน โอเคทุกคน บ๊ายบาย